สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 18 มิถุนายน 2567 มานำเสนอครับ วันเริ่มต้น สู่วันสิ้นสุด วันนี้ 18 มิถุนา ทุกคนคงส่ายสายตาลอกแลกไปที่ศาลอาญาที่ศาลรัฐธรรมนูญที เพราะที่ศาลอาญาตอนเช้า อัยการนัดนำตัวทักษิณไปส่งฟ้องในคดี 112 แฟนานุแฟนจับจ้องกัน2ประเด็น ประเด็นแรก ทักษิณจะไปพบอัยการไหม ไปจ้าไป ประเด็นที่2จะได้ประกันตัวไหม ได้จ้าได้ ส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญมี3เรื่อง เรื่องแรก เป็นเรื่องนายพิธาและพรรคก้าวไกลในคดียุบพรรค เรื่องที่2เรื่องจริยธรรมนายกเศรษฐากรณีตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีตามที่ 40 สวยื่นคำร้อง ทั้งสองเรื่อง เพิ่งจบขั้นตอนให้ผู้ร้องและผู้ถูกร้องยื่นบัญชีพยานหลักฐานเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนพิจารณาวินิจฉัย ดังนั้นวันนี้จะยังไม่มีคำตัดสิน จะมีก็เพียงคอยฟังว่า ศาลท่านจะสั่งอย่างใดต่อไปเช่น นัดวันไต่สวน หรือนัดวันฟังคำพิจารณาวินิจฉัยเป็นต้น เห็นนายกเศรษฐาลาป่วย 17-18 มิถุนารวม2วัน ในว่าป่วยเป็นโควิดสายพันธุ์โคสิน ก็ดีเหมือนกัน จะได้ใช้เวลา2วันนี้นอนทบทวนตัวเอง ว่าเป็นเศรษฐาทวีสินเศรษฐีขายบ้านจัดสรรอย่างเดิมดีหรือเป็นเศรษฐาม้าทรงศิลสิ้นศักดิ์ศรีอย่างเป็นอยู่ตอนนี้ดี สมาธิมาปัญญาเกิดนะท่านนะ เรื่องเดียวที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยวันนี้คือพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสวมาตรา 36 มาตรา 40 มาตรา 41 และมาตรา 42 ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 107 หรือไม่เท่านั้น สรุป วันนี้ไม่มีอะไรฟันธง แต่พรุ่งนี้จะมีอะไรหรือไม่ไม่ฟันธงครับ พรุ่งนี้ผมหมายถึงตั้งแต่ 18 มิถุนา หลังทราบทิศทางแต่ละคดีทางศาลเป็นต้นไปแล้ว ถึงเดือนกรกฎาคมผ่อนผันให้จนถึงเดือนกันยา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่พูดกันโดยปรมัตถ์เลยนะ พรุ่งนี้มันไม่มีอยู่ในโลกนี้หรือโลกไหนๆทั้งสิ้น ที่มีอยู่จริงมีอยู่แน่ๆคือวันนี้ ฉะนั้นใครก็ไม่ต้องตะเงอตะเงิงรอวันพรุ่งนี้หรอก รอจนตายก็ไม่มีวันพรุ่งนี้มาถึง ที่มีแน่พบแน่ก็มีแต่ปัจจุบันขณะคือวันนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ที่เป็นอยู่นี้เท่านั้น ส่วนพรุ่งนี้ไม่เคยมีมาถึงใครเลย ฉะนั้นเราจงอยู่ดูโลกปัจจุบันให้มันโสภินเถอะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกขณะทุกนาที นั่งคุยกันอยู่หลัดๆ แค่ลุกไปเข้าห้องน้ำ มอไซค์แหกโค้งพุ่งเข้ามาชนโครม เสร็จเลย ดังนั้นประมาทอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น เราคล่ำเคร่งกันอยู่แต่เรื่องทักษิณ เรื่องเก้าอี้นายก เรื่องยุบพรรคก้าวไกล แล้วรู้ไหมว่าขณะที่เรามัวแต่จดจ่อกันอยู่เนี่ย หายนะโลกมันกลายมาใกล้ถึงหัวเราแล้ว คำว่าเศรษฐกิจไม่เคยมาเดี่ยว มันจะมาคู่กับคำว่าสงคราม เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่มีคำว่าสังคมโลกแล้ว เมื่อวาน 17 มิถุนา หุ้นไทยยุครัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทย ปิดตลาดที่ 1,296.59 จุด ไหลรูดลงต่ำสุด จากที่เคยขึ้นสูงสุดระดับ 1,700 จุด ในยุครัฐบาลประยุทธ์ เมื่อวานเป็นการตกลงไปกว่า 1,300 จุด เป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษก็ว่าได้ นักวิเคราะห์ตลาดเขาบอกว่า นักลงทุนต่างชาติยังคงขายสุทธิหุ้นไทยต่อเนื่อง และยังไม่เห็นสัญญาณการกลับเข้ามาซื้อในระยะใกล้ๆนี้ เนื่องจากความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศยังเป็นแรงกดดันอยู่ คำว่าขาดความเชื่อมั่นในรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทย คำว่าหุ้นไทยหมดเสน่ห์ เพราะธุรกิจอุตสาหกรรมไทยตกยุค พัฒนาไม่ทันทิศทางโลกด้านเทคโนโลยีไอที ดิจิตอล และพลังงานสะอาด และคำว่าไทย ประชาธิปไตยเลือกตั้ง ระบบคอร์รัปชันนิยม แค่ 10 เดือน เพื่อไทยบริหาร ทำให้คำเหล่านี้กลายเป็นสัญลักษณ์ประเทศไทยไปแล้วในตลาดการลงทุน นโยบายหลักรัฐบาลเศรษฐาเพื่อการพัฒนาประเทศยุคดิสรัปคือกู้ 500,000 ล้านไปแจก แค่นั้นไม่พอยังเบียดบังงบลงทุนไปสมทบแจก เมื่อไม่มีการลงทุน สภาพคล่องในระบบจึงเกิดภาวะไฟตันน้ำมันช็อต หนี้พุ่ง โรงงานเจ๊ง คนตกงาน ของแพงทั้งแผ่นดิน ชาวบ้านไม่มีจะกิน แต่นักการเมืองพุงโล เอาข้าวเก่าเก็บ 10 ปียุคยิ่งลักษณ์รับจำนำและโกงกันทุกเมล็ดมาประมูลขายเพื่อส่งออกทำลายมูลค่าภาพลักษณ์ข้าวไทย บีบแบงก์ชาติให้ลดดอกเบี้ย เป็นการแทรกแซงนโยบายการเงิน เขี่ยหนี้สาธารณะบางก้อนให้แบงก์ชาติเพื่อเปิดช่องให้รัฐบาลกู้เพิ่ม ทั้งหลายทั้งปวง เมื่ออยู่ภายใต้แบรนด์ทักษิณเจ้าของนโยบาย โกงเอามาแบ่งกัน คำว่า trust จึงหมดไป แค่ 10 เดือนรัฐบาลเพื่อไทยบริหาร ทุนนอกขนออก ทุนนอกไม่มีเข้า แล้วแบบนี้ประเทศไทยอนาคตอยู่ตรงไหน ใครรู้ช่วยตอบที มีสินค้าตัวเดียวที่รัฐบาลเพื่อไทยน่าจะผลิตขายคน 10 ล้านได้ นอกจากข้าว 10 ปีบรรจุถุงแล้ว น่าจะเป็นประชาธิปไตยใส่ถุง รัฐบาลภาวะลิงแก้แหไม่ทราบว่า ลืมตาดูความเป็นไปในสังคมโลกชั่วโมงนี้บ้างไหม ถ้าดูไทยมีท่าทีตอบสนองอย่างไร ปรึกษาหารือวางรูปแบบแนวทางรับมือกันยังไง และส่งสัญญาณให้ชาวบ้านตระหนักก่อนที่จะตระหนกเมื่อมันตูมตามขึ้นมาฉับพลัน อาจจะภายในครึ่งปีหลังนี้ก็เป็นได้ สงครามเย็นรัสเซียกับยุโรป ซึ่งมียูเครนเป็นสนามประลอง ขณะนี้อุณหภูมิระดับปรอทแตกใกล้จะถึงแล้ว ทั้งอาวุธระดับนิวเคลียร์ ทั้งเงินสหรัฐอังกฤษขณะนี้ทุ่มเต็มอัตรา ถ้าเป็นธนูน้าวคันศรเต็มล้าแล้ว กลุ่มนาโต้จัดทัพ รอเพียงคำสั่งเคลื่อน รัสเซียคือเป้าหมาย 10 รุม 1 ประเทศในยุโรปประกาศระดมพลเกณฑ์ทหารเข้าประจำการ ส่งสัญญาณถึงประชาชนให้เตรียมตุนเสบียง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไทยบ้านเราล่ะ เรานะไม่เกี่ยวหรอก แต่คำว่ามึงจะอยู่ฝ่ายไหน จงบอกมา ข้าไม่ต้องการได้ยินคำว่าเป็นกลางจากพวกมึง พวกมึงก็ประเทศกระจ้อยร่อยกระจิตริดอย่างไทยเรานี่แหละ เราไม่เกี่ยวกับเขา แต่เขาจะมาเกี่ยวกับเรา เนี่ยโลกวันนี้มันมาถึงจุดนี้แล้ว ยิ่งใกล้เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกาเท่าไหร่ ทรัมป์ไบเดน ไม่เพียงจุดเป็นจุดตายของสหรัฐเท่านั้น ยังเป็นจุดตายยุโรปด้วย ยุโรปกลัวขี้ขึ้นสมอง กลัวว่าถ้าปล่อยยูเครนแพ้ รัสเซียยุคปูตินจะไม่หยุดแค่นั้น จะต้องฟื้นอาณาจักรที่ล่มสลายกลับคืนแน่ ดังนั้น นาโต้ 26 ประเทศจึงต้องกั้นรั้วด้วยการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ ส่งทหาร ส่งทะเบียง หวังอาศัยยูเครนเป็นด่านหน้า สกัดรัสเซียไม่ให้รุกคืบ ยุโรปล่มสหรัฐก็ล่ม ฉะนั้นทั้งสองต้องกอดกันกลมงานนี้ วานซืนนางกัมมาลาแฮร์ริส รองประธานาธิบดีสหรัฐ จึงมอบเงินให้นายเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนอีกกว่า 50,000 ล้านบาทในวงประชุมสุดยอดสันติภาพที่เมืองลูเซิร์นสวิต ตอนนี้ทั้งรัสเซียสหรัฐต่างเดินสายสะสมพวก ซึ่งก็บอกแล้วว่าการค้ามันคู่กับการสงคราม ไทยเป็นประเทศผลิตสินค้าส่งออก จะเล่นบทสงครามไม่ยุ่ง มุ่งแต่ค้ากับทุกฝ่าย ขืนไปพูดแบบนี้เจอเกี้ยแน่ แล้วรัฐบาลเพื่อไทยเมื่อมองปลาดเข้าไป เสียวแทนประเทศ ก็หวังว่าพระสยามเทวาธิราชจะสถิตอยู่กับคนกระทรวงต่างประเทศในยามนี้เป็นกรณีพิเศษ วันนี้คุยแค่นี้และคงไม่ได้คุยกับท่านอีกสัก2 วัน เพราะจะไปนอนเกาหิดเล่นที่ห้องรอเยัลสวีทนะครับ วานซืนมีพระบรมราชโองการ ประกาศพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์ ขอแสดงความยินดีกับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูล ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า ทั้งได้รับพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 3 ซึ่งมี2ท่านที่ได้รับพระราชทาน 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 2. นายอนุทินชาญวีรกูล ศุกร์ที่ 21 มิถุนาออกจากรอยัลสวีทแล้วค่อยมาคุยกันนะครับ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ